Say hi ทุกคนกลับมาพบกับวี่แล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy Energy หายไปไหนหมดก็ไม่รู้คือง่วงมากทุกคนตอนนี้ก็คือตื่นเช้ามาไปทำงานอีกแล้วนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5:30นะคะ เดี๋ยวเราจะมีไป vlog ที่ราชบุรีกันนะคะ กับพิธีที่วี่ไปทำในทุกๆปีนะคะ ใครยังไม่เคยดูแบบว่าคลิปแบบรีวิวจัดเต็มนะคะ กับ พิธีที่วี่ไปทำเนาะที่จังหวัดราชบุรีก็เดี๋ยว ย้อนไปดูกันได้นะ เป็นแบบศาสตร์แบบแห่งลาวเวียงนู่นนั่นนี่ก็ติดตาม vlog นี้กันก็คือไปทำพิธีนะคะทุกคน โอเค ไปดูกันได้เลยจ้า ทุกคนค่ะตอนนี้วีก็วาบมาที่วัดโบสถ์ราชบุรีที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่ทางด้านหลังเนาะ แต่เราจะทำพิธีกันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนปีที่แล้วที่เรามาทำกันตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลยนะคะก็ยังเช้าอยู่เนาะแล้วมันเป็นวันธรรมดาด้วย
เออน่าจะเห็นเออ
เนี่ยมีอะไรทำเพิ่มขึ้นมา
รู้สึกว่าโล่งขึ้น
ตอนนี้เขาเทียบปูนใหม่หรือเปล่า
เออ
นี่ไงมีท้าวเวส
แล้วใส่เท้าเดินเข้าไปได้เหรอ
ได้กันเป็นญาเทียม
อืม
สบายปะล่ะ
แม่ยกมือเฉยๆ
มีพี่ไข่ด้วย
อ๋อ
มีไอ้ไข่ด้วย
อ๋อก็
เนี่ยมีไอ้ไข่กับท้าวเวส
ไปไหว้ไข่
ว่าไงจ๊ะ ขออะไรของง่ำง่ำเหรอ ไม่มีอะไรให้กินหรอกจ้ะ อยากออกช่องเหรอคะเป็นดาราช่อง
การสำรวจตรวจลดแอลกอฮอล์ในร่างกายเพียงพอ
หยุด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะโตหังภะคินิอริยะสัตตมังสิหิตาเวตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุ โหตุหรือปักธูปร้อน ยะโตหังภะคินิอริยะสัตตมังสิหิตาเวตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุ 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 ภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยันตุนิมิตังสัมมานาโคตวันสุป
ปีนี้นะคะทุกคนที่ได้พระเสาร์กับพระอังคารนะคะ ตอนนี้เราทำปักธูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เหรียญกัน พอเราทำพิธีครบสองรอบนะจะได้อันนี้มา แม่ไปเอามาแล้วเหรอ
ใช่ไปวัดหัวมาแล้ว ไม่ต้องจุดก็ได้ทำตรงนี้ทีเดียวได้หมด
มีการ
ต้องมัด
เจิมหน้าแล้วก็เจิมมือ
ทำบุญแล้วก็อันนี้ด้วยโถเป็นกล่องเก็บสะอาดด้วย
ขอไปก่อน
ทุกคนตอนนี้วิก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าเป็น mini vlog ที่สั้นมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเพราะว่ามีไปแค่ทำพิธีอย่างเดียวนะคะ ที่วัดโบสถ์ราชบุรีเนาะใครอยากดูวิธีการแบบว่าทำพิธีแบบละเอียดวิเคยทำคลิปไว้แล้วในช่วงวิวีมูเตลูก็ย้อนไปดูคลิปกันได้นะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วิด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้วิด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย เหนื่อยมากแล้วทุกคนบอกเลยว่าร้อนมากวันเนี้ยคือโคตรร้อนอะก็คือแบบ ก็รักษาสุขภาพไว้ด้วยนะคะทุกคนไปละบ๊ายบาย